พระบูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพ รุ่นเพชรสามสมุทรบันดาลโชค ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนื้อทองล่ำอู่ ขนาดหน้าตัก เก้า นิ้ว ขนาดความสูง ยี่สิบแปด นิ้วสองถอด มีรอยจานหลวงหนุ่ย วัดคอหงส์สองที่ ตรงมือจานด้วยเครื่องแล้วจานด้วยหมึกสีแดงอีกครั้ง และตรงฐานหน้าตักองค์พ่อ จานด้วยหมึกสีแดงมีหมายเลข สภาพผิวหิ้งมีสนิมเขียวขึ้นตามธรรมชาติของเนื้อโลหะ พิธีโดยสามเกจิสายจตุคามรามเทพ หลวงหนุ่ย วัดคอหงส์ หลวงธรรมนูญสำนักสงฆ์เขากุล หลวงโชติวัดพุทธไทยสวรรค์ วัตถุมงคลรุ่นบันดาลโชค วัดคอหงส์ พิธีสามกันยายน สี่สิบหก พิธีเทวาภิเษกกลางทะเลสามสมุทร โดยหลวงหนุ่ย เริ่มพิธีวันที่ สาม กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บวงสรวงเวลา แปดนาฬิกาเก้านาที ณ บริเวณเขื่อนหน้าศาลหลักเมืองมหาสาคร สมุทรสาคร โดย พระใบติกาปรานพ หรือหลวงหนุ่ย วัดหงส์ประดิษฐาราม หรือวัดคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระอาจารย์โชติแห่งวัดพุทธไทยสวรรค์ จังหวัดอยุธยา พระธรรมนูญแห่งวัดเขากุล จังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่คือพิธีกรรมสายจตุคามรามเทพ ผู้อัญเชิญองค์จตุคามรามเทพ โดยพระภิกษุสงฆ์ชุดใหญ่ เป็นสามพลังประสานเป็นหนึ่งเดียว นะ เหนือปากทะเลสามสาย คือสมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ที่แม่น้ำสามสายมาบรรจบกันในทะเล เมื่อเลยไปอีกจะเป็นพื้นน้ำสีฟ้าใส เมื่อห่างจากฝั่งถึงเจ็ดไมล์ทะเล หรือนั่งเรือหนึ่งชั่วโมงสิบนาที จึงถึงณจุดทำพิธีพลีทะเล นี่คือที่มาของชื่อรุ่น เพชรสามสมุทรบันดาลโชค ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที คุณธีรบูลย์โพธิบดี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและภริยา มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส คุณประวิตรมณีโรจน์ นายกเทศมนตรีเมืองสมุทรสาคร เป็นรองประธานฝ่ายฆราวาส พระพิธีกรรมสีรูปจากวัดคอหงส์ หนึ่ง พระมหาเชือนสันตจิตโต สอง พระมหาชยันอนุตตโร สาม พระมหาสมคิดทิตธรรมโม สี่ พระครูกิตติยาภิรัตน์ วัตถุมงคลรุ่นเพชรสามสมุทรบันดาลโชค จัดสร้างด้วยทุนทรัพย์ของพระใบติกาปรานพหรือหลวงหนุ่ยได้เพียงผู้เดียว มิได้มีในทุน ออกค่าจัดสร้าง หรือร่วมสร้างหรือออกค่าพิธีต่างๆให้ทั้งสิ้น วัตถุประสงค์ที่จัดสร้างคือ เจ้าอาวาสวัดคอหงส์องค์ปัจจุบันชราภาพและอาพาธอยู่ แต่ท่านต้องรับภาระอุปถัมภ์ทุนมีโรงเรียนพุทธศาสนาสำหรับพระภิกษุสามเณร ทุนพระภิกษุเรียนระดับนักธรรมตรีขึ้นไป และเปลี่ยนทุนสำหรับฆราวาสที่เรียนดีแต่ยากจน ของวัดคอหงส์เองและนักเรียนที่อยู่ในอุปการะของท่าน ยังมีอีกมากๆ ที่สำคัญท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงหนุ่ย และอุปการะมาตลอด ชอบสนใจสอบถามได้ค่ะ